สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโบ๊ทเพชรยนต์นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือ2ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะด้วยจำนวนสต็อกรถมากถึง350 คันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับนั่นก็คือ Toyota Revo 2.8G Prerunner นะครับเป็นตัวขับ 2 ปี 17.18 นะครับบอกเลยสภาพเดิมๆนะอันนี้เรายังไม่ได้ทำการสปารถแต่อย่างใดนะครับผมแต่สภาพนี่คือเหมือนใหม่มากนะไม่มี ริ้วรอยน้อยมาก นะครับตามสภาพเลยนะครับเจ้า Revo 2.8 ทั้ง 2 คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นปี 17.18 นะคันใกล้ใกล้ผมเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลนะส่วนคันนู้นอยู่ที่ 110,000 โลเศษนะครับผมราคานะครับบอกเลยพิเศษมากนะครับคันนี้ 2 คันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถ4ประตูยกสูงตัวท็อปนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับจะปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรือค้าขายออนไลน์ก็ออกได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่า2คันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากคันที่ ไมล์ 110,000 โลคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับทะเบียน 5346 คันนี้นะรูปโฉมเขานะครับคันนี้จะเป็นโฉมหน้าหล่อนะครับนี่นะครับบอกเลยสวยงามมากๆนะในส่วนของไฟเขานะครับเป็นโคมเดิมนะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็น bi-beam LED นะมีไฟ daytime running นะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูง built-in มาให้แล้วอยู่ในโคมมีไฟสปอตไลท์คู่ล่างนะครับเป็น LED นะครับตกแต่งบริเวณไฟสปอตไลท์เป็นสีดำเงา piano black นะครับตกแต่งขอบด้วยสีโครเมียมนะกระจังหน้าก็สวยๆเลยนะครับในส่วนของกระจังหน้า part บนนี้นะครับ ขอบของเขาจะตกแต่งเป็นโครเมียมนะด้านในจะเป็นสีดำเงา piano black นะครับในส่วนของตัวดักอากาศด้านหน้านี้คือจะ คล้ายๆรังผึ้งนะใช้วัสดุที่ค่อนข้างที่จะแข็งทนทานมากๆนะครับโลโก้โตโยต้าก็แปะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยใหญ่ๆในส่วนของกันชนตรงช่วงของ ช่องดักอากาศด้านล่างคันนี้จะเป็นดำเงาเป็นดำด้าน นะเป็นสีดำด้านนะแต่บอกก่อนนะครับเป็น part เดิมทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังแต่อย่างใดนะครับรายละเอียดโดยทั่วไปคันนี้นะครับ ติดฟิล์มภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วถึงปี 65 เลยนะครับลูกค้ารับรถไปใช้กันยาวๆนะครับรายละเอียดก็กระจกบานเดิมประตูเดิมนะ part เดิมหมดเลยไม่มีการชนนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้ว built-in มาให้อยู่ในโคมแบบนี้นะในส่วนของตัวล้อเขานะครับคันนี้เป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นยางของ Goodyear เป็นยางปีติดรถมาเลยนะอันนี้นะคันนี้ก็จะให้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับผมเป็นดิสเบรกช่วงล่างนะครับตัวโช้คเดิมซุ้มล้อเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ไม่มีร่องรอยของ การจมน้ำหรือการขึ้นสนิมนะครับไม่มีการตัดต่อตัวถังด้วยนะ ในส่วนของรายละเอียดถัดมานะนี่นะครับ Hilux 2.8 นะครับนี่นะครับเป็น 2.8G เป็นตัวท็อปเลยนะที่จะเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับกุญแจคันนี้จะเป็นแบบ keyless นะครับสามารถล็อกได้จากตำแหน่งนี้นะทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะนี่ เป็นบันไดเดิมติดรถมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างเขานะครับตัวยึดบานประตูนะครับบานพับต่างๆน็อตเดิม ไม่มีการไขไม่มีการชนไม่มีรอยกระแทกหรือบุบสลายนะครับประตูบานเดิมไม่มีตกนะครับปิดได้แนบสนิทนะครับเสาบีก็เช่นกันนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขนะครับมีแต่รอยฝุ่นนะเดี๋ยวตรงนี้เราไปล้างออกให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกค้าได้รถกับเราไปบอกเลยได้รถสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับเป็นมือสองก็จริงนะแต่สภาพนี้พร้อมใช้งานเลยนี่ผมให้ดูรายละเอียดกันก่อนเลยนะ พวกโครงสร้างของห้องโดยสารนะครับ ไม่มีรอยชนเข้ามานะครับผมเช็คประวัติรถได้ทุกคันนะรถของเราไม่มีการตอกแผ่นเพจอย่างแน่นอนนะครับ นี่ เราการันตีรถให้เลยนะครับผมมีด้วยทีมซื้อของเราที่มีมากประสบการณ์นะครับถึง20กว่าปีนะนี่ดูเลยโครงสร้างรถนะครับไม่มีรอยสนิม นะมีแต่รอยฝุ่น นี่นะครับ ตัว กระบะท้ายนะตัว body นะเม็ดอาร์คกลมๆนะไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือพ่นสีนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะถังน้ำมันรองรับถึง80 ลิตรเลยทีเดียวนะรองรับไบโอดีเซล B5 ด้วยนะ นี่นะครับในส่วนของด้านท้ายเขานะครับไฟ ไม่มีนะด้านบนไปอยู่ด้านท้ายแต่มีระบบของระบบไล่ฝ้ามาให้นะมีติดแม็กไลเนอร์มาให้พร้อมนะครับตัวคัสซีรถนะครับเดิมๆไม่มีร่องรอยของสนิมไม่มีร่องรอยการตัดต่อตัวถังนะครับ นี่ให้ดูกันเลยทุกซอกทุกมุมนะ โอเคมาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ด้านท้ายเดิมๆฝาท้ายเดิมๆนะมันอาจจะดูเลอะสกปรกหน่อยเพราะว่ารถเรายังไม่ได้ล้างนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับที่จับเปิดเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยมีไฟไม่ได้ไฟดิกล้องมองหลังมีมาให้ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ โคมไฟท้ายทั้ง2ด้านเดิมๆเป็นหลอดไส้นะครับมาจากโรงงานนะครับกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ให้2ตำแหน่งซ้ายขวานะครับตกแต่งเป็นโครเมียมแล้วก็บริเวณตรงกันลื่นจะเป็นสีดำนะครับ เปิดฝาท้ายให้ดูนะฝาท้ายเดิมนะครับมีแต่คราบเลอะนะครับไม่มีร่องรอยจมน้ำหรือสนิมนะนี่มีแต่คราบฝุ่นนะครับนี่ให้ดูแงะกันทุกซอกทุกมุมนี่ถ้าผมรื้อรถได้ทั้งคันนี่ผมจะรื้อให้ดูเลยนะนี่นะครับด้านท้ายไม่มีการจิ้มตูดหรือตำตูดมาแต่อย่างใดนะเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยไขนะครับไม่มีรอยบุบนะครับ ฝาท้ายนะครับเราให้ดูกันอย่างละเอียดเลยนะครับเดิมๆนะครับ นี่นะเราให้ดูเลยว่ารถที่เข้ามากับเราเนี่ยสภาพเดิมเป็นยังไงนะครับเป็นแบบนี้นะ น็อตเดิม เม็ดอาร์คกลมๆนะครับโครงสร้างเดิมประตูบานท้ายเดิมๆนะครับ ปิดแนบสนิทนะครับ นี่เดี๋ยวผมปิดให้ดู นี่ไม่มีงอกแงกนะครับปิดแนบแน่นมากนะครับนี่ เรียกได้ว่าเขาเรียกว่า เวลาปิดแล้วมันแนบสนิทนะมันไม่มีรอยพยงเพเยอนะครับนี่เราให้ดูกันเลยนะ Hilux เป็นตัว G นะครับสัญลักษณ์ต่างๆก็ยังติดอยู่ครบนะครับในส่วนต่อมานะครับผมให้ดูในส่วนของห้องโดยสารก่อนนะครับคันนี้ภายในตกแต่งไปด้วยสีดำนะเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะครับผมอันนี้จะเป็นส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับผมคันนี้ก็มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหน้ามาให้นะมีแอร์มาให้ด้วยนะนี่มีแอร์ด้านหลังไม่ต้องไปแย่งแอร์ด้านหน้านะครับ มีแอร์ติดมาให้เพิ่มเติมโอเคอันนี้ดีมากนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ทุกบานนะครับลำโพงมีให้ทุกตำแหน่งนะแอร์แบ็ก7ใบ นะครับ เรียกว่าจัดเต็มเลยนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนั่นเองนะนี่นะเป็นกุญแจ keyless นะเปิดปิดได้ นะครับนี่นะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับไม่พัง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวย้อนมาตรงประตูนิดนึงนะประตูตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำมีในส่วนของ ไฟสะท้อนแสงตรงนี้มาให้ด้วยนะแล้วก็จะมีในส่วนของ กระจกเป็นออโต้ทั้ง4บานเป็นไฟฟ้านะครับกระจกข้างก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับล็อกรถล็อกกระจกล็อกประตูจากตำแหน่งตรงนี้ได้ตกแต่งด้วยสีดำเงา piano black นะครับผมไม่กล้าลูบมากเดี๋ยวมันเป็นรอยนะเพราะมันมีฝุ่นนี่มีลำโพงนะตัวโครงสร้างนะครับนี่ เดิมๆนะครับน็อตไม่มีไขนะหัวน็อตยังใหม่อยู่เลยนะครับผม นะรายละเอียดทุกซอกทุกมุม มาในส่วนของด้านในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอื้อมหยิบกุญแจแป๊บหนึ่ง นี่นะเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับพลาสติกยังไม่แกะเลย นะคันนี้จะเป็นแบบ Push Start Engine นะครับ กดทีเดียวนะครับสตาร์ทติดเลยนี่นะครับในส่วนของมาตรวัดจะมีรถพุ่งวิ่งขึ้นมานี่พุ่งแบบนี้เลยพุ่งปุ๊บแน่ เลขไมล์อยู่ที่ 112,021 กิโลเมตรนะครับผมหน้าจอเป็นจอเรืองแสงนะครับสีน้ำเงินนะครับตรงกลางเป็นจอแสดงผลแบบ MID นะ Multi Information Display นะครับในส่วนของพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับ3ก้านนะครับ คันนี้ก็ จะด้านขวาจะเป็นในส่วนของการเลือกโหมดตรงมาตรวัดตรงนี้นะครับเลือกปรับได้ด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของความบันเทิงนะพวกหน้าจอทัชสกรีนจะอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ นี่นะครับหน้าจอก็ ใช้งานได้นะ touch screen AM FM นะครับ นี่บลูทูธได้นะครับ USB iPod อะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่การ์ดนะ มันเลยไม่โชว์ขึ้นมานะครับ นี่นะปุ่ม home กดปุ่ม home ปุ๊บกลับบ้านได้เลยไม่ใช่นะฮะ นี่นะครับ ฟังวิทยุได้นะครับ จอเป็นจอ touch screen นะครับ ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับหรูนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ตัวการ์ดนะครับ ตรงนี้ใส่การ์ด โอเคแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เป็นแอร์ออโต้มีระบบ traction control นะครับ A off มีมาให้ มี power outlet มาให้ 2 ช่องซ้ายขวานะครับ วางแก้วน้ำได้ 2 ขวด ใส่วางขวดวางแก้วก็ได้ หรือตรงนี้จะวางของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตกแต่งฐานเกียร์สีดำเงานะครับ มี Eco Mode และ Power Mode มาให้นะครับ นี่เบรกมือเป็นเบรกมือแบบดึงนะครับ รายละเอียดก็มีช่อง cool box นะครับ มีเก๊เก็บของนี้เดี๋ยวเรายังไม่ได้เก็บให้นะครับ เพราะเป็นรถเพิ่งเข้ามานะ แต่ใช้งานได้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ไฟส่องแผนที่ก็จะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะ เป็นไฟส่องแผนที่สีเหลืองนะครับ มีที่เก็บของเก็บแว่นนะครับที่บังแดดใช้งานได้นะครับ ตรงฝั่งคนขับไม่มีกระจกนะครับผม แล้วก็ย้อนมานิดนึงตรงนี้จะมีในส่วนของระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะ นี่มีในส่วนของ Cruise Control เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo 2.8G ปี 17 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 โลนะ เปิดอยู่ที่ 659,000 บาท อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องเขานะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลือรั่วซึมออกมาแต่อย่างใดนะครับ รายละเอียดของคานหน้าไม่มีการชนหนักเข้ามานะครับหม้อน้ำรายละเอียดต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ รถทุกคันของเราสามารถเช็คประวัติได้นะ เพราะเรามีแผ่นเพจเดิมที่ติดกับรถมา เราไม่ได้ตอกแผ่นเพจใหม่นะครับ คันนี้รหัสเครื่องยนต์จะเป็น 1GD นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับ คันนี้ 2.8 ลิตร 177 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับ รายละเอียดฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยไขแต่อย่างใดนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ คันแรกผ่านไป มาต่อกันที่คันที่2นะ คันนี้เลยนะ เป็นตัวรุ่นเดียวกันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถเลยดีกว่านะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะ มีไฟสปอตไลท์คู่ล่างกระจังหน้าทรงเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดโครงสร้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันใกล้ๆหน่อยนะครับ ช่างภาพมานี่แล้ว ช่างภาพมานี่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  ช่างภาพดูรถเพลินไปหน่อยนะโครงสร้างนะครับล้อแม็ก17 นิ้วนะครับโครงสร้างเดิมๆนะ นะครับผม รถไม่มีชนหนักมานะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะเป็นตัว 2.8 เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างรถด้านในกันนะครับ พวกบานประตูต่างๆนะน็อตไม่มีไขนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยออกรถกับเราไปนะได้รถสวยรถดีทุกคันนะครับผม นะครับผมภายในตกแต่งสีดำเสาบีรายละเอียดเดิมๆนะครับมีแต่รอยฝุ่นนะไม่มีรอยไขนะครับ นี่นะครับเดิมๆตัวลาเบลสติ๊กเกอร์ต่างๆยังติดอยู่ครบนะครับไม่มีร่องรอยการสาดสีขอบสันประตูชัดเจนนะครับผม นี่นะ เสาบีนะอีกด้านหนึ่งนะครับรายละเอียดเดิมๆนะครับ มีแต่คราบเลอะนะตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกค้า ถ้ามาดูรถตอนนี้ก็จะเห็นสภาพรถเป็นแบบนี้ครับ นะแต่เมื่อลูกค้าได้รับรถไปบอกเลยว่าจะได้รถสภาพที่ใหม่มากๆนะครับไม่ผิดหวังเลยนะเพชรยนต์เราการันตีเลยนะด้านท้ายละเอียดด้านท้ายเหมือนกันนะมีแม็กไลเนอร์มีระบบไล่ฝ้านะครับ ช่วงล่างนี่ให้ดูตัวช่วงล่างนะตัวคัสซีรถนะครับไม่มีรอยสนิมนะครับ ผมจะเน้นย้ำเลยนะครับรถทุกคันของเราให้ดูทุกซอกทุกมุมว่าไม่มีการตัดต่อตัวถังและรอยสนิมร่องรอยไม่มีการชนอาจจะมีเล็กน้อยรอยเบียดมาบ้างนะตามการใช้งานแต่ไม่เข้าถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนฝาท้ายคันนี้นะครับรายละเอียดเหมือนกันมีไฟเบรกดวงที่3ที่จับโครเมียมมีกล้องมองหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายกันชนท้ายนะครับ โครงสร้างนะครับรายละเอียดเดิมๆนะครับ ไม่มีน็อตถูกไขไม่มีการชนมาร่องรอยสนิมก็ไม่มีนะครับ นะครับ นี่นะครับประตูบานท้ายรายละเอียดเดิมๆนะครับ ไม่มีการไขไม่มีการถอด นี่เปิดให้ดูเลยนะมีแต่รอยเลอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์กลมๆนะครับสวยๆนะน็อตยึดต่างๆเดิมๆนะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะไม่มีร่องรอยการกระแทกหรือการกระเทาะนะ มีแต่ริ้วรอยนิดหน่อยนะตรงนี้ไม่เป็นไรนะให้อภัย นะครับ ฝาท้ายปิดแนบแน่นสนิทนะครับส่วนรายละเอียดต่อมานะครับโครงสร้าง นะครับ เดิมๆเดิมๆหมดเลย นะ นี่นะครับให้ดูทุกซอกทุกมุม นะ ส่วนภายในของเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงอันนี้ออกนิดนึง นะครับ รายละเอียดเหมือนกันนะครับภายในตกแต่งด้วยสีดำนะครับผม แอร์แบ็ก7ใบเช่นกันมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับผม เบาะสามารถพับขึ้นได้นะครับเบาะเดี๋ยวผมพับให้ดู นะ นี่นะครับสามารถปรับขึ้นได้ ปั๊บแล้วเราก็เอามาคล้องไว้ตรงนี้นะครับ นี่เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้นะครับพับได้ทั้ง2เบาะเลยนะ มีตัวยางรองพื้นนะครับมีกระเป๋าจิงโจ้มีที่ห้อยของนะครับมีมาให้ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของ คอนโซลด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างนะน็อตไม่มีไขนะ ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ รายละเอียดเดิมๆสวยๆเลย นะ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง นะครับรายละเอียดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็สตาร์ทติดง่ายเช่นกันนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 142,311 กิโลเมตรนะครับ รายละเอียดโดยทั่วไปเหมือนกันพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เป็นจอ touch screen นะนี่เป็นจอ touch screen นี่มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลย นะครับแอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้เช่นกันระบบต่างๆเหมือนกันนะครับมีระบบ traction control มี power outlet นะครับ รายละเอียดภายในห้องโดยสารอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ นี่นะครับ เบาะหนังก็ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะอาจจะมีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บให้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วง นะ นี่นะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูดีกว่า นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นะ ราคาเท่ากันนะครับ 659,000 บาทสำหรับ Revo ล็อตนี้นะครับ นี่นะครับในส่วนของ เครื่องยนต์เขานะครับ 2.8 ลิตร 177 แรงม้า 450 นิวตันเมตร รายละเอียดเดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิม ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมหรือไหลซึมออกมาแต่อย่างใด คานหน้าเดิมๆนะหม้อนงหม้อน้ำรายละเอียดต่างๆเป็น part เดิมติดรถมาเลย นะครับ นี่ทุกซอกทุกมุม ตัวน็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆรายละเอียดฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่ให้ดูกันทุกซอกเลยทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ขอบสันฝากระโปรงชัดเจนนะไม่มีรอยบิ่นมีแต่รอยเลอะ นะป้ายลาเบลต่างๆตัวยางรองต่างๆยังอยู่เดิมอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ลูบไปไม่มีสะดุดนะไม่มีร่องรอยของสีกระเทาะนะครับ รายละเอียดสวยๆเลย นะ บอกเลยนะครับว่าลูกค้าออกรถกับเพชรยนต์ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา 2.8G ปี 2017 นะมีมาให้เลือกเพิ่มเติมอีก 2 คันแล้วนะครับเป็นสีดำนะครับเลขไมล์ไม่เยอะนะครับแสนกิโลนิดๆนะครับผมราคาก็พิเศษมากนะ 659,000 บาทส่งอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยยังไงก็ปรึกษาผมได้นะครับโอ๊ตเพชรยนต์หรือตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่ของผมนะครับผมแล้วก็ของ เซลล์ท่านอื่นนะบอกเลยเซลล์ของเรามีทั้งหล่อทั้งสวยที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมารีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้น ไม่ควรพลาดนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ